สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้พามาชมตลาดหน้าโรงงานค่ะ มาซื้อของตลาดหน้าโรงงาน <coughs> หม่องเก่าละค่ะ ตลาดแลง <coughs> คึกคักค่ะ คนเริ่มหลายแล้ว ลูกค้าเริ่มหลายแล้ว
แม่ข้าวต้มยักษ์ไว้แน่
อันนี้เป็นข้าวต้ม หวัดระบาดด้วยเดี๋ยวนี้ หวัดใหญ่ระบาด กูว่าสิย่างไปหาอยู่ด้วย <coughs> ไอนั่นล่ะ ไอ ไอ ไอ
ไอ ไอทะเลแต่โคโคเจ้าขาดเนาะ ไอแกทะเลเจ็บคอ
บักพร้าวนะคะ พาย่างชมนี่ เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมู ของหลายหลายเป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ผักมีสี่ใบ รางวัลที่ 1 นี่ให้พร้อม นี่ค่ะ โอ้ มาฮอดแล้วเตี๋ย มาฮอดไวแท้วะ <laughs> แม่รัศมีก็มาฮอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะแม่รัศมี ปูดองเตี๋ย ค่ะ มีรายได้มื้อละเท่าใดก็เอาเนาะค่ะ มื้อละ 100 กว่า 200 ก็เอาเมิดล่ะค่ะพี่น้อง ก็ได้ก็เอาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคันนี้ถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเทศกาลน่ะคนไหลค่ะ ในตลาดแน่นเอียดเลย
ไว้คือกัน
ถีบมาปีเลยแล้ว อิหยังแน่นอนนั่น ถุงพลาสติก ค่ะ
ของเบอร์เทศบาล
นี่ค่ะ
พริกขี้หนู
อ่ะ อิหยังก็
ขี้หนูสองกระปุก 10 บาท
พริกกระเทียม ได้มาใส่ เจ้าของเตีย พริกแมวติ น้อยๆ ติ คือจังใด โอ้ <coughs> โอ้ เนี่ย กินกับปลาจ้อมคำละหน่วย คำละหน่วย
10 บาทค่ะ
เอาตีปูดองแซ่บจังหยังนี่ด้วยเฮ้ย
ค่ะ20ค่ะ
<coughs> แซ่บ
วันนี้กำลังที่ถามไอ้บุ้งว่าบุ้งบ่มีปูหรือมันหิวปูมาอันบุ้งเอาไปไปอันญาที่เอาสิเออเอามามาใช่ไหม4 ถุง เอา 40 บาท
อืม <coughs> มันออกมานี่ติวันน่ะ อืม
คำแล้วล่ะ
มื้อนี้บ้านกามเอาผู้ใหญ่บ้านบ้านกามเอาเขาสิเป็นบุญกฐินเขาสิเอาไปเฮ็ดให้คนกินเท่าใดบุ ก็บ่ได้หลายดอกได้กิโลกว่า <coughs> คันเจ้าอยากได้มื้อใดเจ้าก็บอกมันไว้หั่นว่า บอกเขาไว้มันสิบ่ได้ตุละตุเลง สิได้เตรียมมาไว้ให้เจ้า
ที่อัน ที่เขา อันลองเฮ็ดอ้อมมาขายบ่มี เทียบ่
หือ
อ้อมมาขาย
อืม อย่าออมเถอะเจ้าเคยดองเจ้าดองเลยคันไปออมน่ะเขาสิบ่ค่อยซื้อคนน่ะเพราะว่าเขาสิซื้อเจ้าอื่นเขาเคยซื้อเจ้าอื่นเขาก็ซื้อแต่เจ้าอื่นออมอ่ะมาที่นี่ของเจ้าน่ะดองเขาก็สิซื้อแต่ของเจ้าเด้บัดเนี่ย เจ้าดองโลดผู้ใดได้กินรสชาติอันใดเขาก็กินอันนั้นล่ะ
ตัวใหญ่น้องเอาไว้ค่ะอ้อมกิน
อืม
แล้วก็เฮ็ดลาบ
บักขามค่ะพี่น้องพวงเท่าไหร่น่ะแม่มี
พวงละ10 บาท
ป๊าดบักขามพวงละ10 บาทพี่น้องบักขามก็ขายดีค่ะพี่น้องเพราะว่าเขมรเอิ้นอิหยังก็กัมพูอิหยังก็พม่า
พม่า คนไทยก็ซื้อดี
กัมพูชาเพิ่นว่า <laughs> คันเว้าก็ได้พม่าค่ะพม่าคนไทยก็ซื้อดีเพราะคนไทยคือกันค่ะ
ไทยก็ซื้อ
คนไทยก็ซื้อดีคือกัน ทั้งนั้นแม่นเห็ดฟางค่ะเห็ดนางฟ้านางลมค่ะพี่น้อง นี่ผลไม้อันนั้นก็ผลไม้ค่ะพี่น้องพูนโตสุดท้ายพูนกับผลไม้ ขายดีคือกันค่ะ <coughs> พามาเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพิ่นนะคะ นี่ผลไม้โต๊ะใหญ่ค่ะพี่น้องตลาดที่ยาวออกไปฮอดพูนค่ะพี่น้องพูน ทางนี้ก็ยาวยาวไปพุ่นค่ะทิศตะเวนตกพุ่นค่ะ ยาวออกไปพุ่นทิศตะเวนตก ค่ะของถูกค่ะพี่น้องของถูก ขาประจำขาจรค่ะแวะซื้อค่ะไปตลาดลาดลีบ่ซื้อมาแต่ตลาดค่ะเดี๋ยวนี้ มาซื้อนี่อย่างเดียวค่ะ
ปัญหาก็เอาสติ
<laughs> เอาต่อเอาต่อแอแตะอยู่ติ
ยายตาฮักฉันคือเอาโลด
ค่ะ <coughs> อันนี้ก็ผัก ได้มาบ่ผักอีตูลาวมื้อนี่ น่าจะมีอีตูลาวบ่เนี่ย <coughs> เดี๋ยว จ้าเดี๋ยวค่อยๆนั่น ถ่ายคลิปแล้วก่อน พี่โหระพางามดีดี เดี๋ยวขายของให้เพิ่นก่อน เห็ดนางฟ้านางลมด้วยเนี่ยค่ะพี่น้อง ของเจ้านี่แซ่บค่ะมีคุณภาพ แม่พรรณีก็ซื้อประจำถุงเท่าไรละหลายเฮ็ดไว้นะ
30 40 50 บาทจ้า
โอ้ แม่ค้าก็เป็นตาฮักตาฮักด้วยจ้า <laughs> จำมั่มดีดีเป็นตาฮักตาฮัก นั่นอาหารสำเร็จค่ะ หลายอย่างหลายอันค่ะพี่น้อง มาชมมาเชยมาจับมาต้องได้ จับต้องได้ชมได้ค่ะพอใจก็จังเอาบ่พอใจก็ บ่ต้องเอา เพิ่นบ่ว่าเด้อค่ะไข่ก็มีหลายเจ้าค่ะเจ้าเท่านั้นก็มี เจ้านี่ก็มี
เขาซื้อเขาบ่ท่วงดอกเขาเอาโลด
คนคึกคัก <coughs> แม่น เขาเห็นเขาเอาเลย
เขาเห็นเขาก็เอาโลดเขาบ่ท่วงดอก
ยืนเป็นหมู่แม่รัศมี มะขามดิบก็ขายได้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชมขอบคุณหลายๆจ้า สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า